เพราะว่ายังมีรายได้อยู่แต่เหนื่อยไหมต้องเหนื่อยตลอดเวลา ที่ผมบอกว่าขอแค่หนึ่งปี เพราะว่าผมเชื่อว่าหนึ่งปีเนี่ยคุณจะสามารถสะสมคนอยู่ในนี้ได้เยอะและหลุดน้อยมาก ที่หลุดอาจจะเป็นว่าเขาแบบ รู้สึก เหนื่อยเกินไปหรือขี้เกียจหรืออะไรสักอย่างก็เป็นไปได้นะมีบ้าง อ่ะโอเคมาเข้าเขาเรียกว่า แก่นของมันนะครับเขาเรียกว่า core นะ core system ที่พี่พัชระเข้ามาตะกี้แล้วถ่ายรูปไป นะครับ core system ของเราเนี่ย ของเราไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอก เพียงแต่ว่าระบบของเราแน่นมาก แน่นจริงๆเพราะ คุมทั้งระบบออฟไลน์และออนไลน์ นะครับคุมทั้งสองส่วน ออนไลน์ ออฟไลน์ คุมหมดเลย นะครับ ในระบบออนไลน์นะครับ เป็นระบบที่ทีมของพี่พัชระจะได้รับเครื่องมือ ที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดในการทำงานซึ่งเมื่อกี้พี่พัชระเริ่มเห็นเครื่องมือแวบๆแล้ว นะครับ ในนี้นะครับระบบออนไลน์ เราจะแบ่งมาเป็นสองส่วน นะครับส่วนแรกนะครับมันจะเป็นเรื่องของเครื่องมือ นะครับ เครื่องมือแนะนำ สอน นะครับเริ่มต้น นะครับเครื่องมือแนะนำสอนและเริ่มต้นส่วนที่สองนะครับเป็นเรื่องของเวิร์กช็อป นะครับวิธีปฏิบัติ ถ้าคุณใช้แค่เครื่องมือนะครับจะทำให้สำเร็จทั้งทุกอย่างเลยนะครับคุณจะไม่สามารถที่จะคีปคนอยู่ได้ อย่างมากเครื่องมือนี้เป็นแค่เครื่องมือการกระตุ้น และให้เขาแค่เรียนรู้อยู่ในระบบนี้ให้ได้ นะครับ เครื่องมือนี้ที่เรา จะเน้นเข้ามานะครับ จะมีอยู่ สองตัวที่เป็นตัวเริ่มต้น นะครับที่เราจะแนะนำให้ใช้ นะครับก็คือตัวแรก นะครับจะเป็นเรื่องของ ไลน์ แอด นะครับตัวที่สอง Facebook นะครับ หนาวไหมครับ หนาวนี่ต้องไปวิ่งสามรอบก่อนนะ พี่กันต้องเดินไปนู่นเลย แล้วก็เดินกลับไม่งั้นอยู่ไม่ได้หนาวจริง นะครับ ทีนี้ใน ไลน์ แอดนะครับสิ่งที่เราจะทำ นะครับมันเป็นเครื่องมือในการที่จะให้ข้อมูลข่าวสารแล้วก็เป็นการดึงคนเข้ามาร่วมในตัวนี้ ทำให้เขารับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับใน ไลน์ แอดนะครับตัวนี้นะครับเราส่งเรื่องของการสอน นะครับ ซึ่งเรามีทีเด็ดอยู่ด้านใน นะครับเรามีทีเด็ดอยู่ข้างใน นะครับ ผมเชื่อว่า ตัวนี้เราสามารถแนะนำธุรกิจของเราด้วยระบบ shortcut ตอนนี้ทีมของแวดเขาทำได้แค่ในระบบ shortcut คือเข้ามาปั๊บกดศูนย์หนึ่งได้นู่นได้นี่อยากเรียนรู้ว่าวิธีการ สร้าง ตัว ไอ ดี ไลน์ ของเราส่งให้เขาเนี่ย add เข้ามาทำยังไงการดึงรายชื่อข้างนอกจากเบอร์โทรศัพท์เข้ามาอยู่ใน ไลน์ แอดทำยังไง การส่งข้อมูลทำยังไงการสร้าง ไลน์ แอดแล้วโฆษณาเยอะๆแล้วดึงคนเข้ามาอยู่ในกลุ่มแล้วก็ยิงขายสินค้าทำยังไง ทำได้ประมาณนี้แต่ ของเรามากกว่านั้นเยอะเพราะเรามีทีมงานพร้อมที่จะทำคลิป ตัวเราก็จะสอนให้ทุกคนทำคลิปสอนวิธีการสร้าง ไลน์ แอดสอนทุกสิ่งทุกอย่างและที่สำคัญก็คือการทำ เรื่องของการ on air ตะกี้คือการ on air แต่เรายังไม่ได้ on air เฉพาะการสอนนะที่ผมจะบอกก็คือว่า ในระบบของ Meganize เลยนะครับที่เป็น Total Business เนี่ย เรามีเรื่องของการทำคลิปผู้ประกอบการด้วย สมมุติว่าทุกคนที่เป็นแฟรนไชส์นี่ถือเป็นผู้ประกอบการหมดนะคุณจะมีสินค้าไม่มีสินค้าแต่ถ้าคุณเปิดเว็บปั๊บคุณเป็นผู้ประกอบการ เราจะทำคลิปของคุณสั้นๆประมาณหนึ่งนาทีสองนาที บอกเรื่องราวของคุณแล้วเราก็จะส่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะมีทำทีวีช้อปปิ้ง ก็คือใครที่มีสินค้าตัวเป็นๆเนี่ยก็เข้ามาสู่รายการของเราจะมีพิธีกรขายเหมือนกับที่เราดูทางเคเบิล มันจะเป็นความตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาซึ่งเราสามารถส่งข้อมูลพวกนี้ แล้วผู้ประกอบการเขาจะมองเห็นว่าช่องทางของบริษัทแล้วเอ๊ะมันมีอะไรที่มันหลากหลาย นะครับเราเตรียมการไว้หมดละนะครับกำลังสร้างอยู่ นะครับ ได้เนี้ย ส่วนใน Facebook นะครับ เราจะสอนนะครับในเรื่องของการใช้เครื่องมือ Facebook ให้ดีที่สุดแต่ เมื่อคุณเปิดร้านค้าของคุณแล้ว นะครับนอกจากที่คุณขายผ่าน Facebook แล้วอะไรต่างๆเนี่ย ผมจะทำให้ตัวธุรกิจของคุณเนี่ยมาติดตั้งอยู่ในตัว Facebook ตัวธุรกิจของคุณเนี่ยที่คุณเปิดร้านเรียบร้อยแล้วเอามาปักติดอยู่ใน Facebook ตรงช่วง New Feed ตรงเริ่มต้นเลยที่มันอยู่ตลอดเวลาสินค้าคุณมีอะไรอะไรยังไงร้านค้าคุณเป็นยังไงนะครับผ่านระบบของ Shopify นะครับ Shopify นี่ก็เป็นเว็บขายสินค้าอีกตัวหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะสอนให้สร้าง ตัวนี้นะครับ Shopify ทำให้ตัวสินค้าของคุณเนี่ยติดอยู่ใน Facebook ของคุณตลอดเวลา นะครับ Shopify นี่คือความล้ำของเราเลย นะครับเพราะฉะนั้นเรามีสองตัวเนี่ยเป็นเครื่องมือเด็ด นะครับคุณสามารถที่จะ broadcast นะครับก็คือการประกาศกว้างๆให้ทุกคนรู้ว่าคุณมีอะไรบ้าง การ recruit คนคุณก็สามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ได้เพราะว่าเราจะทำเว็บ recruit ทำคอร์สต่างๆเดี๋ยวจะมีคอร์สออนไลน์คอร์สการสอนคอร์สการเป็นผู้ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถยิงลงโฆษณาตรงนี้ได้หมดเลย นะครับ สุดท้ายแล้วคุณจะได้เงินยังไง ก็คือพอเขาเข้ามาปั๊บคุณต้องพาเขาทำเวิร์กช็อป นะครับเวิร์กช็อปเนี่ยมันมาตั้งแต่ step นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่ง ทำไม Why e-commerce ทำไมต้องทำ e-commerce นะครับเป็นเรื่องของ เอ็น แอล พี นะครับคุณต้องสร้างรายได้ตรงนี้ อันที่สอง total business workshop ทำไมต้องทำ Meganize มีอะไร นะครับ total business เป็นยังไงมีเว็บยังไง จะใช้ยังไงเพราะฉะนั้นในระบบตัว workshop เนี่ยนะครับพี่พัชระ ในนี้ มันจะมีการสอน ให้สร้าง ธุรกิจ สอนให้สร้างธุรกิจนะครับแล้วก็สร้างเสร็จเนี่ยนะครับ ทำให้ขายได้ ทำให้ขายให้ได้ นะครับ ตอนที่สอนให้สร้างธุรกิจนะครับเวลาคนเข้ามาในระบบ ตัวนี้ต้องสมัคร เพราะฉะนั้นคุณปิดยอดได้แน่นอน คุณปิดยอดได้แน่นอน ไม่มีทางครับที่คุณจะปิดเขาไม่ได้ เมื่อคุณเดินระบบแบบนี้แล้ว เขาจะเริ่มใช้แล้วเนี่ยคุณก็ต้องสมัครสมัครเสร็จแล้วคุณก็ต้องเอา ถ้าเขาไม่มาก็คือเขาปฏิเสธตั้งแต่เริ่มต้นแต่ถ้าเขามาแล้วเนี่ยมันเดินเวิร์กช็อปอย่างเงี้ยปั๊บเนี่ยยังไงตัดสินใจ อย่างน้อยที่สุดตำแหน่งเล็กมาแน่นอนแต่ถ้าเราคุยดีๆตำแหน่งใหญ่มันมีเหตุผลขนาดไหนเขาจับแน่นอน จับแน่นอน นะครับ เสร็จแล้ว คุณสร้างความมั่นคงทำไมต้องเป็น Mechanize Why Mechanize Mechanize มีอะไรทุกอย่าง Why Mechanize เมื่อ Why Mechanize เสร็จแล้ว How Income รายได้มาอย่างไง รายได้มาอย่างไง สี่ step นี้ happy แน่นอนแล้วมาเจอ step ที่ห้า นะครับ ทำไม ผู้ประกอบการ เลือก อีคอมเมิร์ซของเรา ของ Mechanize เขาจะรู้รู้สึกเลยว่าเฮ้ย ขนาดผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยซึ่งเราสามารถฉายภาพคนเหล่านั้นนะให้ทางทีมพวกนี้เขาดู นะครับการตัดสินใจที่ตัดสินใจไปแล้ว ยิ่งเกิดความมั่นใจและเขาจะไปบอกต่อแน่นอนเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยเลือก Mechanize คืออะไรมันฝังชิปละ ตัวสุดท้าย นะครับตัวที่หก บรรยากาศของผู้สำเร็จพาเขาเข้าสู่บรรยากาศผู้สำเร็จ ใครเป็นผู้สำเร็จบ้างแนะนำให้เขารู้จัก นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถคุยเรื่องตรงนี้กับตรงนี้พร้อมๆกันใกล้เคียงกันนะข้อที่หนึ่งกับข้อที่หก นะครับตอนช่วงที่เราเริ่มเปิดใจ นะครับ ตรงนี้ยังไงก็ปิดได้ นะครับทีนี้พอ เราเดินสองตัวนี้เนี่ยเรามีทั้งเครื่องมือส่งต่อเขาก็มั่นใจแล้วมาแบบว่ามีทิศทาง แล้วมีเวิร์กช็อป ทุกสิ่งทุกอย่างในนี้มันถูกทำโดย One Team การทำงานตรงนี้พี่พัชระทำคนเดียวไม่ได้ ทีมของพี่พัชระห้าหรือหกคนต้องแบ่งงาน เขาเข้ามาปั๊บเขาต้องถูกคุยกับคนที่ชวนเขามา แล้วพาไปหาคนที่เราคิดว่าจะคุยแล้วเขาเชื่อว่าทำไมต้องทำอีคอมเมิร์ซ คนที่ทำสำเร็จตอนนี้มีใครบ้างธุรกิจนี้ดียังไงเขาตัดสินใจทำ test นี่หนึ่งคนละ คนที่สองที่จะเป็นคนที่ประจำอยู่นิ่งๆแล้วมีความเชี่ยวชาญนะครับในการเซตเรื่องหน้าเว็บไซต์พาเขาเรียนการสร้าง Facebook Fanpage การ add คนเข้ามาการทำให้ไอตัวธุรกิจหน้าเว็บของคุณมีสินค้ามากมายทำยังไงแต่งร้านยังไงวิธีการเป็นยังไง step ในการขายสินค้าง่ายไหมนะครับหนึ่งแค่คุณต้องรู้ต้องเข้าใจและอย่าทำลัดขั้นตอนสามเรื่องนี้เองเราก็สอนเขาแป๊บเดียวเขาขายของได้แน่นอนในระบบพอเขาขายได้เขา happy แต่เวลาเขามาคุณต้องมีคน standby เลยมีคนพี่เลี้ยงที่จะอยู่กับเขานั่นคือสถานที่ที่คุณพร้อมอยู่แล้วที่เขาเข้ามาแล้วเขาเจอเขาเอาคอมเข้ามาว่างเขาเขาเข้ามาสามารถที่จะเซตตัวธุรกิจของเขาได้ตลอดแต่ที่ผ่านมาเราทำแบบเครือข่ายขายตรงและนำเสร็จปั๊บเขาสมัครปุ๊บจบได้เว็บเรียบร้อยไหนล่ะใครจะสอนเขา add ไลน์พี่ก็บอกเขาเออไปดูในศูนย์ความช่วยเหลือสิจบเสร็จเสร็จแล้วเอาขายไม่ได้อีกทำยังไงเพราะเราไม่มีพี่เลี้ยงที่สอนเขาแต่ถ้าเขาเข้ามาเนี่ยเจออย่างในห้องเนี่ยมาปุ๊บทำเสร็จไปเซ็ตหน้าร้านแล้วเริ่มทำเริ่ม test เริ่มขายได้โพสต์ไปเรื่อยๆ control ไปเรื่อยๆจนขายได้ความมั่นใจมีล้านเปอร์เซ็นต์แล้วไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องไหนก็มีบรรยากาศให้เขาหมดทุกเรื่องนี่คือการทำงานสไตล์ของออนไลน์นะครับแต่จะโตหรือไม่โตมันอยู่ที่ออฟไลน์ของทีมของคุณละนะครับออฟไลน์เนี่ยทำให้ธุรกิจคุณโตนะครับออนไลน์นี่ทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ย